ท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมารีวิวสนามกอล์ฟนะครับสนามกอล์ฟราชนาวีพลูตาหลวงครับ ครับวันนี้นะครับมีแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสนามนี้นะครับในการที่จะไปรีวิวในครั้งนี้นะครับท่านนาวาเอกสุรยุทธ์นิเวศทองเลิกครับซึ่งท่านเป็นรองผู้จัดการสนามกอล์ฟราชนาวีพลูตาหลวงครับ
สนามกอล์ฟราชนาวีพลูตาหลวงนะครับหรือว่าแต่ชื่อเต็มๆคือกิจการศูนย์พัฒนากีฬาราชนาวีพลูตาหลวงเราเนี่ย
ครับ อืม
มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าไร่
ครับ
นะครับก็มี หลุมทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกหลุมถือว่าเป็นส้นามกอล์ฟขนาดใหญ่เลยในพื้นที่ภาคตะวันออก
โอ <coughs> ครับ
นะครับ
โหอย่างนี้เล่นไปพูดถึงว่าถ้าวันไหนเนี่ยมีคนมาเปิดปิดแข่งเนี่ยก็ยังมีให้คนทั่วไปเล่นได้อีกสิบแปดหลุม
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นสนามที่เรียกได้ว่าโอ้โหท่านผู้ชมครับสามสิบหกหลุมเนี่ยจะตีที่นี่ครบต้องพักพักคืนหนึ่งนะค้างสักคืนหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ตีต่อนะครับ
ครับ
แล้ว layout สนามที่นี่ส่วนใหญ่เป็นประมาณไหนครับ
layout ที่นี่ส่วนใหญ่ละครับก็ สนามกอล์ฟ ราชนาวีพลูตาหลวงเนี่ยเราออกแบบแล้วก็สร้างเองโดยทหารเรือ
ครับ อืมครับ
นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ต้องเรียกว่าพระเจ้าสร้างให้
ครับ
ว่า มัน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 เป็นมาอย่างนี้แล้วแหละอยู่อยู่ประมาณเนินเขานะครับ
อ๋อฮะ
ก็เลยทำให้แต่ละหลุมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันการออกแบบเนี่ยทหารเรือซึ่งเป็น อดีตผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็เป็นนักกอล์ฟท่านก็ออกแบบของท่านนะครับ
ครับ
ด้วยทักษะความรู้ที่ท่านมีอยู่หรือว่าท่านดูจาก สนามกอล์ฟต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาประมวลออกแบบของแต่ละหลุมครับ
ครับ อืมแสดงว่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่ layout landscape ของทั่วๆไปอยู่แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับโอ้โหแล้วในวันนี้นะครับมีหลุมไหนที่ท่านจะ ให้เราไปรีวิวกันบ้างครับในวันนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพามาดูในรอบเขาเรียกว่ารอบ North
ครับรอบนอตครับ
นะครับกับรอบ West นะครับในรอบแรกเนี่ยเราจะพาไปที่รอบ
ครับ
North ก่อนนะครับหลุมหลุมนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็น
ครับ
signature ก็ได้นะครับของรอบ
ครับ
North นะฮะ
ครับ
ทั่วๆไปก็จะเรียกว่าหลุมประภาคารนะครับเป็นพาสาม
โอ้โหอันนี้นี่ จุดไฮไลท์ถ่ายรูปเลยครับ <laughs> ตีดีไม่ดีไม่รู้ขอถ่ายรูปก่อน
ครับ ใช่ครับแต่ว่าไม่ควรจะมาตีเป็นหลุมแรกนะฮะ
โอ้โหจริงด้วยครับ
นะฮะ
เพราะว่าจริงๆก็ได้ข่าวว่าไม่ได้ง่ายนะหลุมนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงกรีนจะดูใหญ่แต่ผมจำได้ว่าคุ้นๆว่าหลุมนี้เนี่ยข้ามน้ำ
ใช่ครับ
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ครับ
โอ้โหแล้วต่อไปอันนี้เป็นพาสามวันนี้ท่านผู้ชมเราจะขอรีวิวเป็นหลุมเอ่อพาสามพาสี่และพาห้านะครับจริงๆท่านบอกว่าสวยทุกหลุมเลยแต่ว่าบังคับท่านให้ท่านเลือกมาสามหลุม ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่หลุมแรกที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ครับ ท่านรองหลุมนี้เป็นหลุมอะไรครับผม
ครับหลุมนี้ชื่อหลุมสามนอตนะครับ
สามนอต
นะฮะแล้วก็ทั่วไปเราจะเรียกว่าหลุมประภาคาร
มันต้องมีที่มาใช่ไหมจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยการสร้างเนี่ยมีมาประภาคารกับกรีนเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าครับ
เอ่อไม่ใช่ครับหลุมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหลุมใหม่ที่เราเราทำขึ้นแต่ว่าสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ได้เกือบสัก
ครับ อืม อืม ครับ
เกือบยี่สิบปีแล้วล่ะ
ครับ
นะครับที่เรียกประภาคารเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เราเรามีประภาคารอยู่
ครับ
คือเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเนี่ยเป็นสนามกอล์ฟของทหารเรือ
ครับ
นะครับอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของทางเรือบ้าง
ครับ
คนที่อยู่ทะเล
ครับ
ก็คือประภาคารครับ
โอ้จริงด้วยฮะ
ฮะ
นี่ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ท่านรองเลือกหลุมนี้มาเป็นหลุมเปิดให้เราก่อนเลย
ครับ
นะครับ แล้วการเล่นหลุมนี้เป็นไงฮะท่าน เห็นว่าเป็น island green ด้วยเป็นเกาะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลุมนี้เนี่ยนะฮะหน้ากรีนเนี่ยถึงหลังกรีนเนี่ยก็ลึกประมาณสักสามสิบหลา
โอ้ท่านละเอียดอะ
ฮะ
<laughs> สุดยอด
ลึกประมาณสามสิบหลา
ข้อมูลแน่น
นะครับ ความยากของมันเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ จังหวะโอกาสอย่างเช่น ตามลมทวนลม
อืมครับ เรื่องลมเรื่องลมสำคัญครับผม
นะฮะหรือว่า ลมมาจากซ้ายมาจากขวาเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องลม
ครับ ต้องนำมาคำนึงถึงการบวกระยะ
ใช่ใช่
จะบอกว่าวันนี้ท่านผู้ชมเนี่ยลมอ่ะผ่านมาทางหน้าเราเต็มๆเลย
ครับ
และที่สำคัญคือธงเนี่ยที่ดูเนี่ยเป็นธงสีแดงคือธงหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตกอะไม่มีทางใกล้ธงแน่นอน เพราะถ้าสั้นไปมีโอกาสตกน้ำเยอะกว่า
ใช่ครับ ฮะ
ครับโอเค งั้นเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมไปดูนะครับ ท่านรองตีหลุมนี้จะ on หรือเปล่าครับไปเชิญเลยครับท่าน
ครับ
หลังจากที่ผมได้เล่นหลุมพาร์สามหลุมนี้แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลุมนี้จริง ๆ แล้วเรียกได้ว่าค่อนข้างบีบมากเลยทีเดียวครับ หลุมนี้นะครับ ถ้าให้แนะนำนะครับ ตีให้ on ก็เพียงพอแล้วนะครับ อาจจะได้พาร์ไปก็ happy แล้ว แต่ที่สำคัญนะครับ ทิศทางลมครับ หลุมนี้ต้องเช็คทิศทางลมให้ดีนะครับ เพราะลมเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลาเลย ส่วนท่านใดนะครับที่ตีพลาดตกน้ำไม่เป็นไรครับ หลุมนี้นะครับมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือประภาคารนั่นเองครับ เราไปเน้นถ่ายรูปกันเลยดีกว่าเพราะจุดนี้นะครับเป็นจุดไฮไลท์ของสนามเลยทีเดียวครับ
มันก็มีอุปสรรคในเรื่องของลมนะครับแล้วก็อุปสรรคน้ำอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเพราะว่ามันเป็น
ครับ
island green
ครับ
นะฮะ ยุทธวิธีหรือว่าแนวทางแนวคิดในการเล่นหลุมนี้ก็คือ อย่ามองธง
อย่ามองธง
อย่าไปมองว่าจะยิงเข้าหาธง
ครับ
ตีเข้ากลางกรีนอย่างเดียว
เล็งกลางกรีนครับท่านผู้ชม นี่คือ mental game อย่างดีเลยนะ ในการจะเล่นเกมกอล์ฟเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วหลุมนี้เรื่องธงเนี่ยก็มีผลไหมครับท่าน
มีผลมากเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งธงเนี่ยคือเวลาเรา
ครับ
ปักธงเนี่ยสำหรับนักกอล์ฟเอ่อพวก weekend golfer อย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะปักแบบประมาณกลางกรีนหรือว่าที่ไม่ใกล้ใกล้ขอบนะฮะแต่พอเป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะห่างขอบประมาณสัก หกหลาเจ็ดหลา
โอ้โห
น่ากลัวนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เป็น player มาแข่งเนี่ยตีเข้าไปธงที่ธงก็มีโอกาสจะตกกรีนเหมือนกัน
ใช่ครับ
และที่สำคัญท่านผู้ชมเมื่อกี้ตีมาเนี่ยขนาดท่านตกนะข้างเขาข้างข้างธงเลยนะฮะลูกเลยไปประมาณเลยกลางกรีนไปอีกถูกไหมท่านนั่นคือที่ผมดูนะท่านผู้ชมลมก็มาจากด้านหลังเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนี่แสดงว่าท่านถ้าเกิดเราตีให้มันโด่ง
ใช่ครับ ฮะ
ให้มันตกแล้วมันก็จะวิ่งน้อยหน่อยไหมท่านมันจะช่วยไหมฮะ
ก็ช่วยนะครับก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับลมด้วย
ครับ
เพราะว่าในลักษณะของการตีตามลมเนี่ยลูกมันไม่หยุดอยู่แล้วนะฮะ spin rate มันตามอยู่แล้วนะฮะพอตกแล้วมันก็จะ
ครับ อืม ใช่ ครับ
roll ไปอีกนะฮะ
ครับชมนะหลุมนี้เป็นหลุมที่จะบอกเลยว่าเห็นมันสวยๆอย่างนี้นะแต่มันแฝงพิษไว้ <laughs> นี่
ใช่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายรูปกับท่านรองก่อนแล้วเดี๋ยวไปรีวิวหลุมถัดไปกันครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเล่นพาสามเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ท่านก็พาไปตามระเบียบผมก็โบกี้ไปตามระเบียบนะครับเหมือนกันนะครับแต่นอกจากนั้นครับหลุมต่อไปนะครับก็คือหลุมที่ถัดจากพาสามเมื่อกี้เลย
ครับ ใช่ครับ
เป็นหลุมที่ท่านเลือกมาอันนี้เป็นพาห้าใช่ไหมครับท่าน
ครับ ใช่ครับ
ทำไมเราถึงเลือกหลุมนี้ครับผม
ครับหลุมนี้เป็นหลุมพาห้านะครับก็เป็นหลุมดั้งเดิมเลยระยะห้าร้อยเจ็ดสิบหลานะครับ
ครับ
จุดเด่นของหลุมนี้ก็คือเป็นหลุมที่ช็อตแรกเนี่ยแฟร์เวย์กว้างมาก
คือจอมพลังนี่อาจได้เต็มที่
ซัดเต็มที่เลยเพราะว่าหลุมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลุมที่พยายามจะ
ครับ
give แต่ว่าในช็อต
อืม
ช็อตต่อไปนะคือช็อตสองเนี่ยก็ต้องใช้สติหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่องแคบ
ครับ อ๋อ
อยู่ระหว่างช่องเขา
ครับ
นะครับก็ก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นช็อต approach เนี่ยคือถ้าเกิดเราวางตัวดีๆเนี่ยนะฮะในช็อตสองเนี่ย
ครับ
approach ก็จะมีโอกาสที่จะทำเบอร์ดี้ได้
อืม
นะครับ
แสดงว่าหลุมนี้ท่านผู้ชมก็คือให้กว้างๆไว้ก่อนให้ได้ใจไปก่อนแต่ช็อตต่อไปเนี่ยเริ่มบีบแล้วถ้าวางไม่ดีจะเริ่มยากแล้วเพราะฉะนั้นนะครับสำคัญที่ช็อตสองอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหลุมนี้ยากแค่ไหนครับเดี๋ยวเชิญท่านเลยครับ
ใช่ ใช่ ครับ
ต่อไปนะครับคือหลุมสี่พาห้านะครับสำหรับหลุมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหลุมที่มีโอกาสให้สู้นะครับค่อนข้างมากครับแต่ช็อตขึ้นกรีนนะครับจะบีบนิดหน่อยครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับคือเรื่องบนกรีนนั่นเองครับลูกระยะใกล้ๆนะครับผมยังสามพัตมาแล้วนะครับ โอ้โหท่านครับเมื่อกี้นี่แบบ เป็นเรามองเนี่ยพาแน่ๆแล้วนะฮะ
ใช่
ท่านผู้ชมจะบอกว่านะฮะสนามที่นี่ ถ้าเลยแบบใกล้ๆวงกิฟเนี่ยถ้ายังไม่ได้ให้กันเนี่ยอย่าเพิ่งให้นะครับเพราะว่ามีโอกาสพลาดกันเยอะมาก
ประมาทไม่ได้
ใช่ไหมฮะเพราะจริงๆแล้วลายเนี่ยที่มองเนี่ยผมดูมันไม่เยอะเลย
ใช่ ใช่ครับ
แต่โหพัดนี่แบบว่ายังพลาดกันได้ง่าย
ครับ คือเวลาเล่นที่สนามเขาเนี่ย
ๆครับ
เรามองเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่มี slope มันไม่ชันเนี่ยนะ
ใช่ ครับ
แล้วเราย่ามใจ
ครับ
เราไม่ตรวจดูอย่างละเอียดก่อนเนี่ยพลาดแล้ว
ครับ
นะเราต้องเดินดูว่าอย่างอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเรามองเนี่ยนึกว่าแฟดแฟดแต่จริงๆอะขึ้นเยอะมาก
ขึ้นเยอะเลย
ขึ้นเยอะมาก
ใช่ฮะ
ในทางกลับกันเนี่ยถ้าอยู่ในลายพัดลงเนินเนี่ยก็ลงมาก
ก็เร็วฉิวเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจะแนะนำว่าเราควรจะวางลูกยังไงครับ
ใช่ครับ วางลูกไว้ลายล่างดีกว่า
ลายล่างเพื่อจะได้พัดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับพัดขึ้น
เพราะว่าพัดลงนี้จะยากกว่าเยอะใช่ไหมครับ
พัดลงยากมากยากมาก
โอ้ท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหลุมหนึ่งที่ดูเหมือนไม่มีอะไรฮะนี่ฮะพิษสงของสนามเขา
ใช่ครับ
นะฮะดูแฟลตๆแต่จริงๆสนามเขาทางขึ้นเยอะเลย
หลุมต่อไปเนี่ยเป็นหลุมที่น่าจะยากที่สุด
อะไร
ของรอบนอร์ท
เหรอครับ แค่หลุมนี้ก็จะตายแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่หลุมกันดีกว่าแล้วไปอธิบายกันครับท่านเชิญครับท่าน
<laughs> ใช่ครับ ครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงหลุมสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันในคอร์สแรกแล้วนะครับหลุมนี้เป็นหลุมอะไรครับท่าน
ใช่ครับ หลุมนี้เป็นหลุมแปดนอตครับระยะประมาณสี่ร้อยยี่สิบหลา
แปด ก็เรียกว่ากลางๆไม่ใกล้ไม่ไกล
ใช่
หลุมนี้มันทำไมน่าสนใจยังไงฮะท่านถึงให้มารีวิวในวันนี้
ฮะ หลุมนี้เนี่ยนะที่ว่ามันยากเนี่ยจัดว่าเป็นหลุมที่ยากที่สุดของคอร์สนอร์ทเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นช่องเขาที่แคบมาก
ฮะ ครับ
ทางขวาก็เป็นเนินเขา
อืม
เอ่อเป็นป่า
ครับ
นะครับทางซ้ายก็เป็นป่า
อืม
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยย้ายไปถึงแล้วเนี่ยลูกเนี่ยเนื่องจากแฟร์เวย์เนี่ยมันเอียงไปทางซ้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ไปทางขวาลูกจะคลิกมาด้านซ้ายโดยอัตโนมัติ
ครับ แสดงว่าเราควรจะได้ไปกินขวานิดนึงเพื่อใช้
นิดนึง
slope เนี่ยดันมาทางกลางแฟร์เวย์
ใช่ครับลูกมันจะ roll มาที่กลางแฟร์เวย์
นะท่านผู้ชมเทคนิคการเล่นหลุมนี้นะฮะอย่าลืมต้องตีไปขวาแต่ห้ามแหกเข้าป่า
ครับ ใช่ครับนั่นแหละความยาก
เข้าป่านี่ก็จบเหมือนกันแต่เห็นมีคนเล่าว่ากรีนหลุมนี้ก็ไม่ธรรมดา
<laughs> กรีนหลุมนี้ยากมากยากมาก
ทำไมมันยากยังไงฮะคือมันอยู่ที่ layout ของกรีน slope มันเยอะหรือยังไงฮะ
คือมองไปเนี่ยกรีนมันจะเป็น flat flat เหมือนเรียบๆครับแต่จริงๆแล้วกรีนเนี่ยเขาอยู่ที่ไหล่เขา
ครับ อื
อยู่ที่เนินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม อืม
slope เนี่ยมันเทจากเนินเขาด้านสูงไปที่ด้านต่ำแรงมาก
โหท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมสนามเขาเนี่ยเอาจริงนะก็สนุกนะแต่เหนื่อย ว่าจะเก็บได้ไหมครับเดี๋ยวเชิญท่าน
ใช่
tee off เลยครับ
ครับ
และเราก็มาถึงหลุมสุดท้ายของการรีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือหลุมแปดพาสี่นั่นเองครับสำหรับหลุมนี้นะครับแนะนำว่าต้องเลือก drive มาวางให้ถูกจุดนะครับแล้วจะมีโอกาสตี on บนกรีนได้ไม่ยากนะครับแต่จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะครับที่ยากที่สุดในหลุมนี้นั่นก็คือกรีนนั่นเองครับท่านใดที่ทำได้สองพัตในหลุมนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
Oh my god.
โอ้โหท่านผู้ชมครับ กรีนอย่างที่ท่านรองบอกมานะครับหลุมนี้นี่บอกเลยว่าไม่ขำของจริง
ใช่กรีนยากมาก
คือไม่รู้จะอ่านยังไงฮะมันท่านผู้ชมฮะมันเหมือนทางขึ้นพอพัดไปอ้าวขึ้นนิดเดียวลงอีกหรืออะไรเงี้ยคือเราเล่นยากมากแม้แต่จะอยู่มุมนั้นและมุมนี้เนี่ยมองได้คนละแบบเลยแล้วก็คำนวณยากมากเอาจริงตอนนี้ฮะถามแคดดี้แล้วฮะ
ใช่
<laughs> ท่านรองยังบอกว่าถ้าลองไม่เล่นนานๆเนี่ยยังจับ
<laughs>
speed กรีนไม่ถูกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ก็หลุมนี้เนี่ยไม่แปลกเลยครับที่ว่ามันเป็นหลุมที่ยากสำหรับนักกอล์ฟทั่วไปด้วยนะครับเพราะว่าเวลาแข่ง
ครับ
Touring Pro เนี่ยที่หลุมนี้เนี่ยมีโปรหลายคนครับทำสี่พัตห้าพัตนะฮะ
ครับ อุ้ยวันนี้เราสองพัตเราก็โอเคสิ <laughs> เห็นไหมนี่สบายใจขึ้น
<laughs> ครับมีหลายท่านนะฮะครับ
โอ้จะบอกว่าหลุมนี้มันดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆฮะ
ครับ
กรีนเป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลุมนี้ต้องทำใจทำใจมาแบบเอาให้มันใกล้ๆที่สุดอะ
ครับ
แล้วก็ตีให้กิฟไปก่อนนะครับ
ก็จริงๆแล้วเทคนิคของหลุมนี้เนี่ยก็คือเอ่อถ้าเป็นนักกอล์ฟแบบเอ่อ amateur เนี่ยนะฮะผมคิดว่าช็อต
ครับ
approach เนี่ยนะฮะสั้นดีกว่าเลย
อืมถ้าขึ้นไปบนนั้นนี่น่าจะยุ่งกว่า
ใช่ครับ
อืมเนี่ยอืม
ใช่ครับอยู่หน้ากรีนหรือว่าอยู่ในกรีนด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังมีโอกาส
ได้เปรียบกว่า
ยังมีโอกาส
อ่าเห็นไหมท่านผู้ชมนี่คือเทคนิคการเล่นสนามภูเขา
นะฮะ ครับ
นะครับวันนี้ก่อนจากกันไปครับอยากให้ท่านช่วยฝากอะไรถึงท่านนักกอล์ฟบ้างครับเชิญชวนมาที่นี่สนามเป็นยังไงบ้างลองพูด
ครับ ครับก็ต้องขอฝากท่านนักกอล์ฟนะครับสนามกอล์ฟราชนาวีพลูตาหลวงนะครับก็เป็นสนามที่เก่าแก่
ครับ
นะครับแล้วเราก็พยายามที่จะทำสนามกอล์ฟเนี่ยรักษาสภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด
ครับ
นะครับปัจจุบันก็ยังมีความเป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คำนึงถึงว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยถ้าเกิดว่าทั่วๆไปอาจจะมีราคาแพง
ครับ
นะครับแต่ที่สนามกอล์ฟราชนาวีพลูตาหลวงเนี่ยเป็นราคาที่ถูก
ครับ
สำหรับนักกอล์ฟทั่วไปนะครับแล้วก็ท่านสามารถจะมาออกรอบแล้วก็เดินออกกำลังกายได้
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้รถกอล์ฟท่านเดินก็ได้นะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
ครับ อ่ายอดเยี่ยมมากครับครับและวันนี้นะครับเรารีวิวกันเนี่ยเป็นคอร์ส North ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งท่านผู้ชมครับในครั้งหน้าอีกเนี่ยเราจะมีการรีวิวต่อจากนี้อีก
ครับ
จะเป็นคอร์สไหนครับเพราะว่าที่นี่มีสามสิบหกหลุม
ใช่ครับ
North East South West
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ครั้งหน้านี่ North ละครั้งหน้าไปที่ไหนครับ
ครับ ครับก็สำหรับรอบ North เนี่ยก็จะคู่กับรอบ West
อ๋อคู่กัน North กับ West
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในสัปดาห์ต่อไปก็คงจะเป็นการรีวิวรอบ West ครับ
อยากถามคร่าวๆนิดเดียวครับแตกต่างกันไหมฮะถ้าระหว่าง North กับ West เนี่ย
ครับสำหรับรอบ West เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสนามคอร์สที่สี่ของสนามกอล์ฟราชนาวีพลูตาหลวงเป็นสนาม
คือคอร์สสุดท้ายที่ทำ
ใช่ครับ
เสร็จล่าสุดนี้สุดหลังสุด
ใช่ครับล่าสุดก็คือปีสามห้า
ปีสามห้า
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับโอ้หลายปีเหมือนกัน
นะฮะ หลายปี
ยี่สิบสามสิบปี
ครับก็จะเป็นการออกแบบที่เริ่มมีสไตล์เป็นโมเดลมากขึ้นมากขึ้น
อ๋อครับ ครับ
นะฮะฮะ
อันนี้พูดง่ายอันเนี้ยคลาสสิก
ใช่ครับ
อันนั้น modern
ใช่ครับ
อ่าท่านผู้ชมครับยังไงติดตามชมนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านรองครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสนามกอล์ฟและร่วมตีกอล์ฟกับเราครับ
ครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ สำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดที่ยังไม่เคยมาสัมผัสกับสนามแห่งนี้ครับผมอยากแนะนำให้มาลองเล่นสักครั้งหนึ่งนะครับสนามแห่งนี้ทั้งสนุกและท้าทายและสนามแห่งนี้ครับมาเมื่อไหร่ก็มีโอกาสได้ออกรอบไม่ต้องกลัวติดหรือเต็มเลยนะครับเพราะสนามแห่งนี้มีถึงสามสิบหกหลุมเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าอย่างน้อยท่านนักกอล์ฟต้องมาสองครั้งนะครับจะได้สัมผัสทั้งสี่คอร์สของสนามแห่งนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ